กระเบื้องแตกรูใหญ่ๆ ดูครับ แตกรูใหญ่ขนาดนี้ เราจะอุดจะซ่อมยังไงเมื่อเราไม่ถอดกระเบื้องออกมาครับ ถ้าเราถอดกระเบื้องออกมาก็จะเสียเวลาในการเปลี่ยนกระเบื้องแล้วเราจะเสียตังค์ในการซื้อกระเบื้องใหม่ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการอุดและก็ซ่อมแซมกระเบื้องที่แตกแบบนี้ครับ เรามีวิธีการซ่อมแซมโดยที่ไม่ถอดกระเบื้องออกและไม่ต้องซื้อใหม่ด้วยครับเดี๋ยวตามมาดูกันเลยครับสวัสดีครับทุกท่านเลฟจีช่องวิไทย p.channel นะครับวันนี้ผมจะพามาซ่อมแซมกระเบื้องที่รั่วและแตกแบบนี้เลยครับโดยที่เราไม่ต้องถอดกระเบื้องและเราก็ไม่ต้องซื้อกระเบื้องให้เสียตังค์เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเราจะซ่อมยังไงดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการอุดกระเบื้องรั่วรูใหญ่ๆแบบนี้ครับแล้วก็แตกเป็นทางยาวแบบนี้เลยครับ เมื่อกี้ผมได้อุดกระเบื้องบนบ้านของผมแล้วครับที่ผมถ่ายตอนแรกให้ดูนะครับว่ารั่วแล้วก็แตกเป็นรูใหญ่ๆนะครับโดยวิธีการง่ายๆเลยครับ ตัวนี้ครับ ทุกท่านเคยเห็นไหมครับ เป็นยางมะตอยแผ่นครับนี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย มีขายตามร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปครับ แต่ต้องเป็นร้านใหญ่ๆเนี่ยนะครับม้วนหนึ่งประมาณ สี่ร้อยบาทครับแต่ว่าเราจะใช้ได้นานเลยครับเห็นไหมครับเนี่ย ยาวนะครับแล้วก็ใช้ได้นานเลยครับในการใช้ เราจะทำการตัดครึ่งครับเห็นไหมครับนี่เราจะใช้เพียงครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งเราก็ยังใช้ได้ครับเดี๋ยวเราจะมาทำการอุดกระเบื้องกันเลยครับด้วยยางมะตอยแผ่นนี้ครับ การใช้ยางมะตอยแผ่นอุดรูรั่วรูแตกของกระเบื้องแบบนี้ครับสะดวกและง่ายด้วยครับ ยางมะตอยแผ่นเพียงสี่ร้อยบาทเราสามารถใช้ได้หลายครั้งแล้วก็เก็บไว้ใช้ได้นานเลยครับเราจะมาอุดกันเลยครับแบบง่ายๆ ผมได้ทำการวัดมาแล้วนะครับดูครับเนี่ยยาวประมาณนี้ครับ เราจะมาทำการดึงตัวนี้ครับซึ่งเป็นด้านนอกนี่ครับ ลอก แผ่นด้านนอกออกครับ ซึ่งด้านในจะเป็นกาวครับหรือว่าเป็นยางมะตอยแผ่นนั่นเองครับ เห็นไหมครับแบบนี้ครับ แล้วเราก็ทำการวางไปบนกระเบื้องแบบนี้เลยครับ ตรงไหนที่แตกนะครับเราก็ใช้ยางมะตอยแผ่นวางไปแบบนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย แล้วเราก็ทำการใช้มือลูดแบบนี้ครับ สะดวกและง่ายดายเลยครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เมื่อแดดออกนะครับยางมะตอยแผ่นก็จะละลายติดกับกระเบื้องเลยครับ แล้วก็รักษากระเบื้องเราไม่ให้รั่วน้ำก็จะไม่รั่วเลยครับดูครับนี่ เห็นไหมครับเรียบสะดวกง่ายดายเลยครับการอุดกระเบื้องแบบนี้ครับแตกรั่วรูใหญ่ๆแบบนี้ครับอุดด้วยยางมะตอยแผ่นแบบนี้ครับน้ำไม่รั่วไหลแน่นอนครับดูครับนี่แน่นหนาแล้วก็คงทนด้วยครับ และคลิปนี้ถ้าทุกท่านมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับ ในการอุดกระเบื้องด้วยยางมะตอยแผ่นง่ายได้และก็ราคาประหยัดด้วยครับ ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ และคลิปนี้ถ้าชอบใจนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ครับผม ในการอุดกระเบื้องด้วยยางมะตอยแผ่นแบบนี้ครับ ราคาประหยัดแล้วก็ง่ายได้สะดวกด้วยครับ อุดได้แน่นหนาน้ำไม่รั่วไหลเลยครับ